เรื่องนี้นั้นต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่นานมากแล้ว คือจำไม่ได้ว่าประมาณสักกี่ปี แต่ตอนนั้นจำได้แม่นว่าผมนั้นยังเล็กอยู่น่าจะประมาณสักป ห้าหรือว่าป หกนี่แหละ ตัวของผมนั้นเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่ชอบเล่นแบบลุยๆ ตามประสาเด็กท้องทุ่งทั่วๆไป เย็นของวันหนึ่งผมแล้วก็เพื่อนๆก็ได้รวมตัวกันประมาณสักหกคน ก็เกิดนึกสนุกขึ้นมา อยากที่จะเล่นซ่อนแอบกัน ซึ่งเวลานั้นจะบอกว่ามืดไหม มันก็ไม่ถึงกับมืด คือต้องเรียกว่าเวลาโพลเพลยังพอที่จะเห็นสถานที่ต่างๆ แต่สถานที่ที่เรานั้นไปเล่นกัน มันก็คือบ้านร้างหลังหนึ่ง ที่อยู่ในอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ลักษณะก็จะเป็นบ้านไม้หลังเล็กๆ มีชั้นเดียว แล้วก็มีใต้ถุนบ้านด้วย มีสวนอยู่บริเวณโดยรอบบ้านเหมาะที่จะเล่นซ่อนแอบเป็นอย่างมาก ผมกับเพื่อนๆก็เลยเล่นกันไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้มีอะไร จนมาถึงที่ตาของผม ซึ่งผมจะต้องเป็นคนที่ไปหาเพื่อนๆบ้าง ซึ่งในตอนนี้นี่แหละ ผมก็หาได้จนเกือบจะครบทุกคนแล้ว มันขาดเพื่อนไปหนึ่งคน ซึ่งเราหากันเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เรียกได้ว่าหากันทุกซอกทุกมุมเลยก็ว่าได้ เราทุกคนนั้นช่วยกันออกหากันอีกครั้ง เพราะว่ามันก็จะมืดแล้วด้วย เวลาที่หานั้นก็รู้สึกว่ามันนานมาก แต่ว่าหาเท่าไหร่มันก็หาไม่เจอ แต่มาคิดๆแล้วก็มีอยู่สถานที่หนึ่งที่เรานั้นไม่กล้าเข้าไปหา ซึ่งมันก็คือในบ้าน เราทุกคนก็เลยตัดสินใจ ที่จะวิ่งกันกลับไปที่บ้านเพื่อจะไปตามผู้ใหญ่ให้มาช่วยตามหา พอไปถึงพวกเราก็รีบบอกกับผู้ใหญ่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอะไรบ้าง หลังจากนั้นพวกเราพร้อมกับผู้ใหญ่ ได้พากันกลับไปหาเพื่อนอีกรอบหนึ่ง เมื่อมาถึงพวกผู้ใหญ่ก็พากันขึ้นไปดูในบ้าน ตามที่พวกเรานั้นบอกว่ามีจุดเดียวที่เรานั้นยังไม่ได้หา ซึ่งพวกเราก็คิดกันว่าถ้าเข้าไปในบ้านก็คงจะเจอแน่ๆ แต่พอเปิดเข้าไปดู ด้วยแสงของไฟฉายที่สาดส่องเข้าไปในบ้าน สาดไปทางซ้ายก็ไม่เจอ ไปทางขวาก็ไม่เจอ ทางดังที่บ้านหลังนี้นั้นไม่มีอะไรเลย เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย มองอยู่ที่หน้าบ้านตอนเปิดประตูก็จะเห็นหมดทางบ้านเลย แต่มันก็มีอยู่จุดหนึ่งก็คือมีตู้เล็กๆที่เต็มไปด้วยหยักใย นอกจากนั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย เข้าไปเปิดตู้ดูก็พบแต่ความว่างเปล่าภายในบ้าน เมื่อไม่เจอในบ้านพวกผู้ใหญ่แล้วก็พวกเรา จึงช่วยกันลงไปตามหาบริเวณรอบบ้านอีกครั้ง ต่างก็พากันตะโกนเรียกเพื่อนอยู่เป็นเวลานานแต่ก็หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ จนทุกคนนั้นต่างถอดใจเพราะว่าบริเวณรอบๆมันก็มืดมากแล้วด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังหารือกันอยู่นั้นสายตาของผมก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ผมยาวเธอสวมชุดสีขาวคล้ายๆกับคนถือศีล อยู่ที่ใต้ถุนบ้าน เธอนั้นยืนมองตาเขม็งมาที่พวกเรา ผมก็เลยบอกให้เพื่อนๆดูแต่ก็ไม่มีใครเห็นสักคนเดียว หลังจากที่พวกผู้ใหญ่หารือกันเสร็จก็พากันกลับบ้านมาพักผ่อน เพื่อที่ว่ารุ่งเช้าเราจะพากันมาหาใหม่อีกครั้ง พอรุ่งเช้าที่บ้านของผม ซึ่งก็จะใส่บาตรกันเป็นประจำอยู่แล้ว ในขณะที่ผมกำลังนั่งไหว้แล้วก็รับพรอยู่นั้นผมจึงอธิษฐานในใจว่าขอให้เจอเพื่อนด้วยเถิด ทันใดนั้นเองจู่ๆหลวงตาท่านก็พูดขึ้นมาว่า อยู่ในบ้านนั่นแหละเขาทำโทษอยู่เดี๋ยวก็คงปล่อยออกมา แล้วหลวงตาก็ได้เดินจากไป เราสามคนพ่อแม่ลูกก็หันหน้ามองกันแล้วก็คิดว่าท่านรู้ได้อย่างไร แล้วหลังจากนั้นก็รีบกันไปหาพวกผู้ใหญ่เพื่อที่จะบอกสิ่งที่รับรู้มาจากหลวงตา พอทุกคนรู้ดังนั้นแล้ว ต่างก็ได้ช่วยกันจัดข้าวจัดของเพื่อไปทำการขอขมาต่อสถานที่นั้น เพื่อที่จะให้สิ่งที่สถิตอยู่ที่ที่นั้นนั้นปล่อยตัวเพื่อนของพวกเราออกมา ก้าวแรกที่พวกเรากลับไปยังบ้านหลังนั้น ผมรู้สึกถึงบางอย่างว่ามันแปลกไปอย่างมาก เพราะว่ามันเงียบเหลือเกินไม่มีแม้กระทั่งเสียงของลมหรือแม้กระทั่งเสียงของนกร้อง ทั้งๆที่ในขณะที่เดินทางมาที่นี่ก็มีลมพัดเย็นมาตลอดทางคล้ายว่าฝนนั้นจะตกด้วย จนพวกผู้ใหญ่ทำพิธีขอขมาเสร็จ ผมก็มองเห็นผู้หญิงคนเมื่อคืนอีกแล้ว ผมนั้นตกใจมากแต่คราวนี้เธอทำท่ากวักมือเรียก เหมือนจะให้พวกเรานั้นเข้าไปในบ้าน หรือว่าเพื่อไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมจึงรีบบอกพวกผู้ใหญ่ให้รีบเข้าไปในบ้านไปดูว่ามีอะไรไหม ครั้งนี้พอเปิดประตูไปปุ๊บ สิ่งที่เราเห็นก็คือ เป็นภาพเพื่อนของผมที่นั่งขัดสมาธิอยู่ ซึ่งก็นั่งอยู่ตรงกลางบ้านเลย สักพักเพื่อนก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา แล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับพูดมาด้วยเสียงที่อ่อยๆว่าหิวน้ำหิวน้ำพวกผู้ใหญ่ก็เลยรีบพาตัวเพื่อนของผมนั้นกลับมาอย่างที่บ้าน แล้วก็ได้ซักถามไล่เลียงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขานั้นเล่าให้ฟังว่า ในขณะที่เขากำลังหาที่ซ่อนอยู่นั้นก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมากวักมือเรียก แล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย พอมาคิดคิดดูในตอนนี้คงจะเป็นเพราะว่าพวกเรานั้นไปเล่นเสียงดังรบกวนเขาหรือเปล่า เพราะมันก็เริ่มที่จะมืดแล้วด้วยเขาคงจะมาทำโทษเหมือนเป็นการเตือนว่าอย่ามาเล่นอะไรเสียงดังที่นี่อีกนะ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือพวกเรานั้นไม่กล้าไปเล่นที่บ้านหลังนั้นอีกเลย